อันนี้ชุดพับกระจกมองข้างมันเสียนะเดี๋ยวจะเปลี่ยนชุดใหม่ You're so saying so your Don't know you're up Tryna indecisive what I'm beef make your heart. Know happy, complaining I wanna go to the left, and you wanna turn right. Wanna argue all day, make a love all night. Push it up, then it down, and then between. Oh, I really wanna know. What do you mean? Oh, oh, oh. when you imagine, head yes, What you wanna say no? What do you mean? Hey, yeah, when you don't want me to move, put it down. โอเต้าคอมพิวเตอร์ก oh ร oh. ะจกมองข้างนะครับเสร็จ mm hmm. แล้วจะเอามาประกอบ มองข้างหายไปหายไปดีโอ้หกลิบโกลิบโอ้โหกเล่นเลยเลนะดีเลยใช่ไหมดเมื่อกี้นะกรรโอ้โมูทเลยเห็นปะนี่แหละของดีเขาเป็นอย่างนี้แหละ ครับพี่ลองดูเลยครับลองดูเลยครับเอเลวดลาลงสุดใช่หลงให้หมดหมดไปเลยเีดันแก้แก้แเอาเหรอลงไปเลยกดไปเลยกดแทบไปเลยไ่ว่ามนก็ะด้คกับ มันคือไงอกดพิษให้ตัวทุกคันเป็นเหมือนกันหมดเหรออ,ะ <c oughs> อะจะเป็นอย่างนี้อ๋อเั็นกนรูุนอ๋อทุกทางลุกรุ่นเดียวโอเคเอาปั๊นดูใหม่ นุ่มครับผมนุ่มมากครับนุ่มมาก